ก็ไม่เคยสำเร็จ ส่วนใหญ่ผมก็จะรีมิกตอนเช้าหรือตอนดึกๆนะครับก็นี่เป็นเทคนิคนะที่ที่มีประสบการณ์ผ่านมานะก็ฝากทุกท่านลองเอาไปใช้ก็ไม่เคยสำเร็จ ส่วนใหญ่ผมก็จะรีมิกตอนเช้าหรือตอนดึกๆนะครับก็นี่เป็นเทคนิคนะที่ที่มีประสบการณ์ผ่านมานะก็ฝากทุกท่านลองเอาไปใช้จะออกในเชิงอบายมุขนิดนึงนะครับว่าบิวนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ควรจะเอามารีมิกแบบนี้เช้าหรือตอนดึกจะดีเขาจะมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเยอะ ปังๆเยอะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันหรือตอนเย็นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าคนใช้กันเยอะแล้วเนาะซึ่งผมพยายามประมาณนี้ครับ ซึ่ง ผมก็เลยเออเอามาเป็นประเด็นทักทายพูดคุยแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านดีกว่านะครับ ซึ่งการรีมิกก็เป็นเครื่องมืออีกถ้าเขาเปิดให้เรารีมิกก็เราพยายามหารีมิก คนที่เขามียอดวิวเยอะจะดีกว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการที่ให้เรานะนำส่งเราให้คนอื่นได้ไปรีมิกตรงนี้ก็ระวังนะเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีคนเข้ารายงานเนาะ ว่ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะถูกเตือนถูกบล็อกได้เหมือนกันภาพว่าวิวหรือลักษณะที่ คลิปมันแสดงสองแง่สองสามง่ามนะครับที่มัน ประสบความสำเร็จเนาะมียอดวิวเพิ่มขึ้นได้มีคนเข้ามาชมมากขึ้นเผลอๆเราอาจจะเพื่อนที่เขามียอดวิวเยอะๆแล้วเราก็มารีมิกแล้วก็ทำเป็นคลิปของเรานะมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มยอดวิวได้แล้วก็ให้คนมาเห็นเราได้เยอะขึ้นเราไม่ต้องทำอะไรครับ แค่เราไปหาคลิปที่เป็นคลิปคนดังเนาะคลิปที่มี ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับสวัสดีครับทักทายวันหยุดครับ วันนี้ผมก็ได้พักผ่อนเต็มที่นอนเป็นประสบความสำเร็จเนาะมียอดวิวเพิ่มขึ้นได้มีคนเข้ามาชมมากขึ้นเผลอๆเราอาจจะพลิกคลิป ที่มีลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกเตือนหรือถูกปิดกั้นได้นะครับก็ก็ต้องเลือกให้ดีอีกอันนึงก็ประมาณนี้ครับซึ่ง ผมก็เลยเออเอามาเป็นประเด็นทักทายพูดคุยแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านดีกว่านะครับซึ่งการรีมิกก็เป็นเครื่องมืออีก ปัญหา จากการที่เราไปรีมิกได้นะครับผมก็ให้โชคดีนะครับสำหรับเย็นนี้ก็นำเรื่องรีมิกมาฝากกับทุกท่านกันละกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเองใช่ไหม ทั้งเป็นเพลงต้นฉบับเพลงติดกระแสเพลงมีลิขสิทธิ์เพลงต่างๆเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่า คลิปที่เรารีมิกให้โปรไฟล์เราหรือเพจเราเนี่ยไปให้คนอื่นๆเขาได้รู้จัก เมื่อเขาเห็นเขาก็จะย้อนกลับมาชมโปรไฟล์เราหรือเพจเราเพิ่มมากขึ้นได้ซึ่งการรีมิกก็ผ่าน หกหมื่น นาทีได้ไวขึ้นด้วยซึ่ง การรีมิกก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของทาง Facebook นะครับที่เขาสนับสนุนให้ให้เราใช้เราต้องใช้นะครับใครที่ยังไม่เราผิด นะฮะผิดกฎชุมชนด้วยแล้วก็อาจจะถูกเตือนถูกบล็อกตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องดูด้วยว่าคลิปที่เราไปรีมิกปลอดภัยไหมเพราะคลิปบางคลิปอ่ะมันผิดตามก็ไม่เคยสำเร็จส่วนใหญ่ผมก็จะรีมิกตอนเช้าหรือตอนดึกๆนะครับก็นี่เป็นเทคนิค ที่ที่มีประสบการณ์ผ่านมานะครับก็ฝากทุกท่านลองเอาไปใช้ไปรีมิกตรงนี้ก็ระวังนะเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีคนเข้ารายงานเนาะดนตรีของจีนออกมาก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแบบนี้สุดท้ายก็โดนกฎชุมชนก็จริงอ่ะแต่ว่า คลิปเขายอดวิวเยอะนะยอดวิวเยอะก็ต้องต้องดูด้วยอันนี้ก็คือความเสี่ยงอ่าความเสี่ยงหรือข้ออันตรายถ้าเราจะไปรีมิกได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นด้วยครับคือคือการไปรีมิกกับคนดังนะหรือคนที่มียอดวิวเยอะๆหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับยิ่งถ้าเราสามารถรีมิกได้กับเพื่อนที่เขามียอดวิวเยอะๆแล้วเราก็มารีมิกแล้วก็ทำเป็นคลิปของเรานะมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มยอดวิวได้แล้วก็ให้คนมาเห็นเราได้เยอะขึ้นงานหนึ่งก็คือมันมันง่ายครับในการทำรีมิกคือเราไม่ต้องทำคลิปเองไง ถ้าเรารีมิกได้นะ แต่เน้นว่าพยายามรีมิกกับ คลิปที่มียอดวิวเยอะๆนะมันจะช่วยนำส่งได้ดี เพิ่มส่งได้อันนี้คืออันนี้คือข้อดี คลิป ที่มีลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกเตือนหรือถูกปิดกั้นได้นะครับก็ก็ต้องเลือกให้ดีอีกอันหนึ่งก็ รีมิกกับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็เอามาเป็นของเราแล้วก็จะเกิดการ มียอดวิวเพิ่มมากขึ้นได้ครับซึ่งการรีมิกรีมิกกับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็เอามาเป็นของเราแล้วก็จะเกิดการ มียอดวิวเพิ่มมากขึ้นได้ครับซึ่งการรีมิกมันจะช่วย ในเราอะไรบ้างถ้ามองในเชิงข้อดีนะ ก่อนที่จะบอกข้อเสียก็แล้วกันว่าการรีมิกมันดีตรงที่ว่า เช้าหรือตอนดึกจะดีเขาจะมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเยอะ ปังๆเยอะแต่ถ้าเป็นตอนกลางวันหรือตอนเย็นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าคนใช้กันเยอะแล้วเนาะซึ่งผมพยายามใช้คลิปของเพื่อนของเราอะครับเรามามารีมิกกับเรา อย่างเงี้ยฮะก็เป็นเป็นคลิปสองคลิปอยู่คู่กันเนาะระบบมันทำให้อยู่แล้วอย่างเงี้ย งานหนึ่งก็คือมันมันง่ายครับ ในการทำรีมิกคือเราไม่ต้องทำคลิปเองไง คนหลักล้านจะดีมากเพราะมันจะช่วยกันนำส่งที่ดีมากเพราะว่าหลายๆคนคนเป็นล้านคนเขาไปชมคลิปที่เขามียอดวิวเยอะๆเขาก็จะเห็นเราอยู่ในนั้นด้วยครับโชคดีทุกคนนะครับ ใช้คลิปของเพื่อนของเราอะครับเรามามารีมิกกับเรา อย่างเงี้ยฮะก็เป็นเป็นคลิปสองคลิปอยู่คู่กันเนาะระบบมันทำให้อยู่แล้วอย่างเงี้ย คลิปเหล่านี้ซึ่งเป็นคลิปที่มันผิดไอ้กฎชุมชนอยู่แล้วไงก็ทำให้งานหนึ่งก็คือมันมันง่ายครับ ในการทำรีมิกคือเราไม่ต้องทำคลิปเองไง ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีครับ ทักทายวันหยุดครับ วันนี้ผมก็ได้พักผ่อนเต็มที่ นอนไปถ้าเขาเปิดให้เรารีมิกก็เราพยายามหารีมิกคนที่เขามียอดวิวเยอะจะดีกว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการที่ให้เรานะนำส่งเราให้คนอื่นได้ให้เรารีมิกได้นะ แต่เน้นว่าพยายามรีมิกกับคลิปที่มียอดวิวเยอะๆนะมันจะช่วยนำส่งได้ดี เพิ่มส่งเลยอันนี้คืออันนี้คือข้อดีประมาณนี้ครับ ซึ่ง ผมก็เลยเออเอามาเป็นประเด็นทักทายพูดคุยแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านดีกว่านะครับ ซึ่งการรีมิกก็เป็นเครื่องมืออีกมันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะถูกเตือนถูกบล็อกได้เหมือนกันภาพวับวิวหรือลักษณะที่ คลิปมันแสดงสองแง่สองสามง่ามนะครับ ที่มัน คนหลักล้านจะดีมาก เพราะมันจะช่วยกันนำส่งที่ดีมาก เพราะว่าหลายๆคนคนเป็นล้านคนเขาไปชมคลิปที่เขามียอดวิวเยอะๆเขาก็จะเห็นเราอยู่ในนั้นด้วยครับนี่นะก็ทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะถูกเตือนนะครับหรือถูกปิดกั้นได้นะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงของการรีมิกซ์ซึ่งมันมันก็มีหากว่าเราสามารถเลี่ยงได้เราก็เลี่ยง แต่ที่เป็นคลิปหลากหลาย ทั้งคลิปตลกนะคลิปสนุกสนานเฮฮาหรือเป็นคลิปให้ความรู้นะหรือเป็นคลิปอาหารการกิน ซึ่งเราจะไปรีมิกคลิปอย่างไหนก็ได้ ถ้าเขาเปิดมันจะช่วย ในเราอะไรบ้าง ถ้ามองในเชิงข้อดีนะ ก่อนที่จะบอกข้อเสียก็แล้วกันว่าการรีมิกมันดีตรงที่ว่า มันคืนหนึ่ง นะครับ ก็รู้สึกอิ่มครับ ก็เลยมานั่งทักทายกับทุกท่านนิดนึงครับว่ามีผมไปดูในเฟซเนาะมีกันหลายท่านก็นี่นะก็ทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะถูกเตือนนะครับหรือถูกปิดกั้นได้นะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงของการรีมิกซึ่งมันมันก็มีหากว่าเราสามารถเลี่ยงได้เราก็เลี่ยง แต่พยายามทำรีมิกเยอะๆนะครับเนาะอย่างน้อยก็ทุกวันบางคนก็ทำทุกวันเลย <laughs> หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจมีแต่รีมิกทั้งนั้นนะครับ ก็คือการไปชิ้นหนึ่งที่ทางเฟซเขา ให้เราได้ใช้แล้วก็ ก็มีลิขสิทธิ์ เสียงดนตรีก็ก็ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดี อันนี้คือข้อเสียของการรีมิกว่า เป็นความเสี่ยงนะว่าถ้าเรารีมิกขายสอบถามเรื่องของการรีมิกมานะครับ ก็ สอบถามว่าการรีมิกมันดีอย่างไร มันเสี่ยงตรงไหนหรืออะไรคลิป ที่มีลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกเตือนหรือถูกปิดกั้นได้นะครับ ก็ก็ต้องเลือกให้ดี อีกอันนึงก็อาจจะออกในเชิงอบายมุขนิดนึงนะครับว่าบิวนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ควรจะเอามารีมิกแบบนี้ยอดวิวเยอะๆนะครับ นะถ้าเรารีมิกกับคนที่มียอดวิวไม่เยอะหลักสิบหลักร้อยบางครั้งมันก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาเปิดให้เรารีมิกได้นะ แต่เราก็ฟังเขา ดูเขาทำอะไรหรืออาจจะเป็นลักษณะของการรีมิกตอบโต้ก็ได้หรือการรีมิกที่เป็นลักษณะการแสดงท่าทางประกอบด้วยก็ได้แล้วแต่ที่เราจะรีมิกซึ่งมันก็จะมีคลิปนะครับที่ทางเฟซเขาสนับสนุนอยากให้ทุกคนได้ใช้บ้างนะแต่ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ต่อเนื่องนะแต่ให้ใช้เป็นบ้างประปรายอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งคลิปที่เป็นคลิปหลากหลายทั้งคลิปตลกนะคลิปสนุกสนานเฮฮาหรือเป็นคลิปให้ความรู้นะหรือเป็นคลิปอาหารการกินซึ่งเราจะไปรีมิกคลิปอย่างไหนก็ได้ถ้าเขาเปิดหลายคนนะครับที่มันล่อแหลมนะครับสองแง่สามง่ามประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งต้องระวังนะครับบางท่านชอบเนาะชอบไปรีมิก <laughs> โดยเฉพาะผู้ชายเนาะพวกเงินกู้เนาะเอ่อตรงเนี้ยพวกการพนันอย่างเงี้ยครับพวกอาวุธสงครามพวกการทะเลาะเบาะแว้งพวกน้ำเลือดน้ำหนองต่างๆถ้าเราไปรีมิกเราไม่ต้องทำอะไรครับ แค่เราไปหาคลิปที่เป็นคลิปคนดังเนาะคลิปที่มีอาจจะออกในเชิงอบายมุขนิดนึงนะครับว่าบิวนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ควรจะเอามารีมิกแบบนี้ประสบความสำเร็จเนาะมียอดวิวเพิ่มขึ้นได้มีคนเข้ามาชมมากขึ้นเผลอๆเราอาจจะประสบความสำเร็จเนาะมียอดวิวเพิ่มขึ้นได้มีคนเข้ามาชมมากขึ้นเผลอๆเราอาจจะพลิกคลิป ที่มีลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกเตือนหรือถูกปิดกั้นได้นะครับก็ก็ต้องเลือกให้ดีอีกอันนึงก็อาจจะออกในเชิงอบายมุขนิดนึงนะครับว่าบิวนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ควรจะเอามารีมิกแบบนี้ถ้าเขาเปิดให้เรารีมิกก็เราพยายามหา